ในดินแดนตะวันออกแห่งเมืองระยอง มีพระเกจิผู้หนึ่ง ที่ชื่อเสียงของท่านเลื่องลือเกินกว่าขอบเขตจังหวัด หลวงปู่ทิมอิสริโกแห่งวัดละหารไร่ พระผู้มีบารมีด้านวิชาอาคมและเปี่ยมไปด้วยเมตตา พระเครื่องของหลวงปู่ทิม โดยเฉพาะ พระขุนแผนผงพรายกุมาร ได้รับการกล่าวขานว่ามีปาฏิหาริย์มากที่สุดองค์หนึ่งในเมืองไทย ทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภ แคล้วคลาด และประสบการณ์จริงที่ศิษยานุศิษย์เล่าขานต่อกันมานับไม่ถ้วน วันนี้เราจะพาคุณไปสัมผัสเรื่องราวชีวิต บารมี และปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ทิม เกจิผู้กลายเป็นตำนานเมืองระยอง ผู้ที่ยังคงถูกศรัทธาบูชามาจนถึงทุกวันนี้ ปาฏิหาริย์เกจิดังเมืองระยอง หลวงปู่ทิม บารมีของหลวงปู่ทิม บิณฑบาตที่จังหวัดชลบุรี มีผู้ชายคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดชลบุรี อำเภอบางละมุง ซึ่งผมจำไม่ชื่อไม่ได้ ได้มาเล่าให้ผมฟังว่า เมื่อวานนี้ผมเห็นหลวงปู่ทิมไปบิณฑบาตอยู่ที่เมืองชล ผมจำได้ เขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นความจริง เพราะจำหลวงปู่ทิมได้ ผมก็ได้แต่นึกและก็ไม่กล้าตอบ แต่นึกว่าหลวงปู่ของเราจะเป็นไปได้หรือ ผมจึงเก็บเอาเนื้อความนี้ไว้แต่ในใจ และก็คุยกันเรื่องอื่นต่อไป อยู่มาประมาณอีกสัก10 กว่าวัน ก็มีคนเมืองชลมาเล่าให้ผมฟังอีก ก็เหมือนกับที่คนแรกเล่าให้ผมฟังทุกประการ ผมจึงลองถามหลวงตาที่เป็นขรัวรองอยู่ที่วัดดู และเล่าเรื่องราวให้ท่านฟัง ท่านตอบว่าอาตมาก็ไม่ทราบ และไม่ได้สังเกตเพราะฉันจังหันต่างกัน แต่ก็ปรากฏท่านที่อาหารแปลกปะปนอยู่เสมอ แต่ก็อาจจะเป็นความจริง เพราะท่านเป็นพระที่สำเร็จญาณชั้นสูงอยู่แล้ว ปาฏิหาริย์ยิงไม่ถูก มีชาวบ้านหนองละลอกคนหนึ่ง ชื่อนายธงสุขเทศ หรือชาวบ้านละแวกนั้นมักเรียกว่าปลัดธง บ้านอยู่ไม่ห่างจากบ้านผมเท่าไหร่นัก หลังจากที่ผมกลับจากทำงานก็อาบน้ำจนจะทานอาหาร เวลาประมาณ1 ทุ่ม ปลัดผู้นี้ก็เริ่มจะทานอาหารเหมือนกัน หยิบจานอาหารมาวางและมีลูกสาวอยู่ใกล้ๆ ผมก็กำลังทานอาหารอยู่ที่บ้าน ได้ยินเสียงปืนระเบิดขึ้น2 จังหวะ4 นัด แล้ว3 นัดติดต่อกัน ปรากฏภายหลังว่า ผู้ยิงพาดปืนกับขอบสังกะสีรั้วบ้าน ระยะประมาณ4 เมตร แต่กระสุนไม่ได้ถูกนายธงเลย มีกระสุนไปถูกขาตั้งรถจักรยาน ทำให้สะเก็ดบินไปโดนลูกสาวที่ขาบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งนี้คงเป็นเพราะอภินิหารเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นแรก ซึ่งนายธงแขวนคออยู่เพียงเหรียญเดียว ซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า ผู้ยิงใช้ปืนคาร์บิน2 กระบอก เพราะเก็บปลอกกระสุนได้แน่ชัด ปาฏิหาริย์ยิงไม่เข้า มีคนเดินทางมาจากเมืองชลเล่าให้ผมฟังว่า เพื่อนของเขาถูกยิงตอนเวลาหลังอาหารด้วยปืนลูกซองถึง9นัด เสื้อขาดทะลุถึงผิวหนังไม่เกรียมแต่ไม่เข้า ทั้งนี้ก็เพราะเขาได้ปลัดขิกหลวงปู่ทิมกับลูกอมมาแขวนไว้เพียงไม่กี่วัน และเรื่องเท่าที่ผมเห็นมาเกี่ยวกับปลัดขิกก็คือ หลานของผมถูกสุนัขกัดจนเสื้อกางเกงขาดเป็นริ้วรอย ถึงกับล้มลงนอนร้องไห้ เมื่อผมวิ่งไปช่วยปรากฏว่าไม่มีรอยเขี้ยวสุนัขเลย เด็กคนนั้นมีแต่เพียงปลัดขิกของหลวงปู่ทิมแขวนอยู่ที่เอวหนึ่งอันเท่านั้น ปาฏิหาริย์น้ำมนต์เดือด เมื่อราวพ.ศ. 2511 ที่วัดตะพงนอกอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ได้มีพิธีปลูกเสกพระเครื่องรางของขลังหลวงพ่อจันทร์เจ้าอาวาสวัดตะพงนอก ในพิธีนี้ได้นิมนต์เกจิอาจารย์มาหลายรูปด้วยกัน และหลวงปู่ทิมก็ได้รับนิมนต์มาด้วย หลังจากเริ่มพิธีปลูกเสก หลวงพ่อต่างๆก็ได้ทำการปลูกเสก และในพิธีนี้ อาจารย์รัฐซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสได้นำโอ่งใส่น้ำมนต์มาตั้งไว้และได้นิมนต์หลวงปู่ทิมทำการปลูกเสกน้ำมนต์องค์เดียว ท่ามกลางพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ปรากฏว่าน้ำมนต์ที่อยู่ในโอ่งใหญ่ครึ่งโอ่ง พอหลวงปู่ลงมือปลูกเสก น้ำได้เดือดและค่อยๆทวีความสูงขึ้น ท่ามกลางความอัศจรรย์ของผู้ที่ได้พบเห็นเป็นอย่างมากปรากฏว่าหลังจากที่พิธีเสร็จแล้วน้ำมนต์ได้ถูกชาวบ้านแย่งเอาไปจนหมดสิ้น ปาฏิหาริย์แคล้วคลาดนายจำลองแห่งร้านทวีทรัพย์ได้ชวนนายเพียรวิทย์จารุสถิติ นายนิวัฒน์ร้านรุ่งเรืองมิตร ได้ไปหาหลวงปู่ทิมเพื่อนมัสการท่าน ขากลับได้บูชาเหรียญรูปถ่ายและปลัดขิก กลับมาในครึ่งทาง นายนิวัฒน์จึงชวนนายจำลองเพื่อขอลองของ ทั้งสามก็ได้ทำการทดลอง โดยทั้งสามนำเอาเครื่องรางดังกล่าวอาราธนาแล้วแขวนกิ่งต้นไม้ นายจำลองได้ใช้ปืน.22ยิงในระยะห่างกันประมาณ1 คืบ ปรากฏว่ายิงไม่ถูก นายนิวัฒน์จึงขอยิงบ้าง จ่อยิงปรากฏว่าไม่ถูกอีกเช่นกัน ทั้งคู่บอกว่าถ้าระยะนี้ยิงไม่ถูกก็ไม่ต้องใช้ปืนอีกแล้ว เพราะทั้งคู่เป็นผู้ที่สนใจปืนอยู่แล้ว เรื่องราวของหลวงปู่ทิมแห่งวัดละหารไร่ ไม่เพียงแต่เป็นตำนานของเมืองระยอง แต่ยังเป็นมรดกทางจิตวิญญาณของพุทธศาสนิกชนทั่วประเทศ พระเครื่องและวัตถุมงคลของท่าน ยังคงสร้างปาฏิหาริย์แก่ผู้บูชา และเป็นสิ่งเตือนใจให้กับศิษย์ทุกคนดำเนินชีวิตด้วยความศรัทธาและความดีงาม เพราะหลวงปู่ทิม ไม่ได้มอบเพียงพระเครื่องแต่ท่านมอบศรัทธาความเมตตาและหลักธรรมที่ยังคงส่องสว่างอยู่เหนือกาลเวลา หากคุณอยากฟังเรื่องราวอัศจรรย์ของพระเกจิผู้เป็นตำนานอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามและกลับมาพบกันใหม่ในช่องส่องปาฏิหาริย์กับเรานะครับ